สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลงดัน ดี เอ็กซ์ นะครับ ทั้ง สี่ ดันเลย เดี๋ยวจะไล่ทีละคลิปเอา อ่า ดันหนอน ดันลาวา ดันน้ำแข็ง แล้วก็ดันรถไฟนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มที่ดันหนอนก่อน เพราะเผื่อบางคนเป็นมือใหม่อาจจะงง ว่าทำไมตายได้ ดันหนอนนะครับ ก็รู้สึกจะเป็นดันที่สามมั้ง ไม่ใช่ อันนี้ลาวาดัน อ่ะ นี่คือดันหนอนนะครับ จะอยู่ที่เมือง Desert นะครับ อ่า ก่อนอื่น ดัน เอา ดัน ดี เอ็กซ์ อ่ะ มันจะมีระดับทั้งหมด สี่ ระดับนะ ก็ อ่า ไอ ไอสามอัน สองอันหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจ มันน่าจะเป็นแบบ awake ขั้น awake อ่า แต่เริ่มต้นอ่ะ ประมาณ patch ร้อย ร้อย ประมาณมี patch หนึ่งร้อยขึ้นมา ประมาณ ร้อยสามสิบเก้า มั้งมันก็จะมีระดับง่าย ปานกลาง ยาก แล้วก็ พรีเมียม พรีเมียมก็คือต้องใช้เพชรลงอย่างเดียว ไม่มีใบดันนะ ต่อมา อันนี้ผม อ่า ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามันเป็น awake หรือเปล่า หรืออันนี้เป็น awake อ่ะ ก่อนอื่น ถ้าเราลงนะ ให้เราเลือกลงระดับยากไปเลย แบบไอ้ง่าย ปานกลาง ยากเนี่ย ความยากมันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ก็คือเลือกลงยากไปเลย หรือถ้าใครจะใช้เพชรลง ใช้ ใช้พรีเมียม ใช้ลงพรีเมียมไปเลยนะ เพราะว่ามันโอกาสของได้ของมันก็จะดีกว่าลงแบบใช้ตั๋วธรรมดา แต่ทีนี้ดัน ดี เอ็กซ์ อะมันก็ค่อนข้างเกลืออยู่นะ อ่ะ แต่เดี๋ยวเรายังไงเรามาลงกันดูดีกว่า แต่บอกก่อนว่าดันหนอนเนี่ย ถ้าเกิดเรา เราลงขั้น Awake อะ สมมตินะ ถ้าเราลงขั้น Awake อะ เราต้องมีมอเตอร์ไซค์นะ หรือเป็นวิสาดอะ ไม่งั้นเราจะวิ่งไม่ทัน แต่อันนี้เราลงธรรมดา เรามาดูกัน ธรรมดาก็มี มีบัตรดันหน้าตาแบบนี้ เป็นเหมือนสมุดอะไรสักอย่าง แล้วก็เลือกระดับที่จะเล่นแล้วก็เข้าไปเลย เข้าไปตอนแรกมันก็จะมาโผล่ตรงที่เดี๋ยวเราจะต้องตีบอสนะ ให้เราคุยก่อน คุยเควส ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอคุยเสร็จ หินกั้นทางก็จะหายไป แล้วเราก็สไลด์ไปเรื่อยๆเลย สไลด์ไป สไลด์ไป ให้เราตีตัวที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ย ให้เราตีตัวที่มีเครื่องหมายบวก ตรงนี้ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องกด battle ก็ได้ ถ้าใครแบบไม่รีบอะนะ จะแบบเปลืองเกจแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีเกจอะ ก็คือค่อยๆตีไปได้ตรงเนี้ย ตรงนี้ค่อยๆตีได้ ให้ตีตัวที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหลังชื่อเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ให้เราตีตัวนั้น แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มันไว เดี๋ยวผมจะกด battle ละ เดี๋ยวหลังจากตีตัวนี้เสร็จก่อน ปึ๊บ พอเดี๋ยวพอตีมันตายหินก็จะ อ่าหายออกไป อ่าถ้าอันเมื่อกี้ที่ตกมาเป็นของกิจกรรมนะ ทุกคนไม่ต้องงง เอ่อ เราไปต่อ ปึ๊บนี่ มันก็จะมีตัวที่มีเครื่องหมายบวกใช่ไหม ให้เราตีตัวนั้นแหละ หรือกด กดตรงนี้เอาก็ได้ เนี่ย กดตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่นำทางในดันอ่ะ มันจะเลือกตัวให้เราเอง มันจะเลือกตัวให้เองว่าเราต้องตีตัวไหน เผื่อใครสังเกตไม่เป็นกดตรงนี้ไปเลย ก็จะรอแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ หินก็แตก แล้วก็ไปวาร์ปไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะสังเกตง่ายจะเป็นแมงป่องตัวใหญ่ เห็นไหมเนี่ย พอตอนแรกเนี่ยสมมติมันมันขึ้นสองตัวใช่ไหม แต่พอกดผมกดล็อกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะตีแค่ตัวเดียว อ่ะ ทีนี้มาต่อไปเรื่อยๆ พอเรากดตรงนี้มันก็จะเลือกตัวตีให้เรา เดี๋ยวพอหลังจากคุย quest กับไอตัวโครงกระดูก อ่า โครงกระดูกคนตายเสร็จเนี่ย เราจะต้องวิ่งแล้วนะ ตรงนี้เดี๋ยวขอปิด Battle Mode ปึ๊บ ปิดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย มันจะขึ้น Hurry Hurry up อะไรเนี่ย ให้เรารีบวาร์ปไปนะ แล้วให้รีบตีกำแพง แปลง Battle ไปเลย หรือจริงๆอ่ะควรแปลงก่อนที่จะกดคุย quest นะ แปลงเสร็จคุย quest แล้วก็รีบสไลด์สไลด์มาฆ่าให้หมด ถ้าตรงนี้ครั้งแรกอ่ะจะตีหินใช่ไหม ครั้งที่สองให้ตีหนอนสามตัวตรงเนี้ย ตีหนอนสามตัว เดี๋ยวพอตีหนอนสามตัวเสร็จปุ๊บ ให้เรา เอ้า เนี่ย ทุกคนเนี่ย ผมตีตายไม่ทันเห็นไหม หนอนวิ่งตามมา ผมตายเลย แย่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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดให้ลงดีกว่าเดี๋ยวตัดลงให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดตอนผ่านตรงหนอนไปแล้วเดี๋ยวก่อน อ่าทุกคนนี่ก็ถึงจุดเมื่อกี้แล้วนะ ก่อนจะคุย quest กระดูก อ่าผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าผมควรจะแปลง Battle Mode ก่อนที่จะคุย quest อ่าระยะเวลา ห้า วิที่เราแปลง Battle Mode อ่ะมันมีผลต่อการที่ไอตัวหนอนเนี่ยมันตามเรามาทันด้วย ผมลืมนึกไป ไม่ค่อยได้ลงนานไง ผมก็ลืมนึก เดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแปลง Battle Mode สาม แล้วเดี๋ยวผมจะรีบสไลด์ไปเลย Battle Mode สอง มันก็ตีทันนะ ด่านนี้มันต้องพึ่ง damage ตอนช่วงนี้นิดหนึ่ง เอ้ย เอ้ย จะคุยก่อนอีกอะแปลงก่อน แปลงร่างก่อน แปลงร่างแล้วคุย คุยเสร็จปุ๊บ สไลด์ไปให้ไวที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้ผ่านตรงนี้ไวที่สุด ผ่านไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รีบตีหนอน รีบตีหนอน เนี่ยเดี๋ยวพอเราตีทันใช่ไหม อ้าว ผมตีไม่ทันอีกอะอะไรวะ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะ <laughs> เสียใบดันฟรีแล้ว สองใบแล้ว อ่ะ ทีนี้ด้วยความที่ damage ผมอะมันตีไม่ทันใช่ไหม รอบนี้ผมจะกด สองออร่าเลย คือแบท เอ้ย ผมไม่แน่ใจว่า battle สาม ผมสามารถ battle สาม แล้วกดออร่าได้ไหม เดี๋ยวผมขอกดเป็น battle สองแล้วออร่านะ เพราะว่ามันตีไม่ทันไง พอตีไม่ทันแล้วหนอนวิ่งตามมาทันแล้วเราตาย หงุดหงิดมากเลย หัวร้อน เปลืองค่าใบดันที่ไหนตังก็ไม่ค่อยมี นี่แน่ ฉันจะแปลงออร่าสองครั้งเลย นี่แน่ แกบังอาจมาทำฉัน ดันนี้มันลงยากนะ เพราะว่าถ้า damage ไม่ถึงอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างผมอ่ะ ก็คือตีหนอนตายไม่ทันก็คือตายเลย นี่ก็กดออร่าเลยเพื่อความไวสองออร่าเลย แบบเรียกว่าอะไรว่าสองอแบทสองแล้วก็กดออร่า แบบมันไม่ไหวจริงๆ มันหงุดหงิด ตายอยู่นั่นแหละ แล้วเราควรมายืนชิดกำแพงไว้ด้วยนะ แบบชิดกำแพงฝั่งข้างหลังอะ่ะ ผมไปยืนท้ายเกินไง เราตีได้แต่ว่าหนอนมันตามเรามาทัน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพอเราฆ่าลูกน้องมาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอหนอนมันสไลด์ขึ้นมา เนี่ย สไลด์มาแล้ว สไลด์มาแล้ว พอหนอนมาแล้วก็เราอย่าเพิ่งลงไปนะ ให้เราติ๊กหลอดเลือดมันได้ก่อน ติ๊กหลอดเลือดได้แล้วเราค่อยลงไปตีมัน เราติ๊กแบบหลอดเลือดมันขึ้นแล้วเราค่อยเดินไปตีมัน ตรงเนี้ยมันไม่เป็นไรนะ ตรงเนี้ยเราเรากด combo ตีมันก็ได้ ตรงเนี้ย <coughs> ด่านเนี้ยสายสายตีไกลจะได้เปรียบอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอรอดูตอน เอ่อ ตอนนี้เนี่ย ตอนตีบอสรอบที่สองอ่ะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ สายตีไกลจะได้เปรียบหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมแปลง battle รอเลยพอบอสเลือดใกล้หมดเดี๋ยวเราต้องไปไล่ตีหินต่อ ปึ้ง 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 เดี๋ยวพอบอสมันใกล้ตาย พอบอสมันตาย เรา เราต้องตีกล่อง พอเราตีกล่องปุ๊บ เหมือน เหมือน เหมือนอีรอบเดิมอะ สไลด์ไปให้ไวที่สุด ตีหิน ยืนชิดหินให้มากที่สุดอะ อย่าตีไกลๆ ตีใกล้ๆ สไลด์ไป สไลด์ไป แล้วก็ให้เรามาพักอยู่ตรงนี้ เนี่ย ทุกคนเห็นโครงกระดูกคนตายไหม เนี่ย ให้เราอยู่ตรงนี้นะ รอจนเดี๋ยวบอสมันจะสไลด์มา สไลด์มา สไลด์มา นี่ เห็นไหม สไลด์มาแล้ว เรารอจนเราติ๊กเลือด รอเลือดมันขึ้นก่อน ขึ้นแล้วเราก็ตีมัน เนี่ย ถ้าเกิดเรา เราเป็นสายสายเวทหรือสายตีไกลอ่ะ มันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถยืนตีตรงนี้ได้เลยนะ ดีเดินยืนตีตรงโครงกระดูกได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นสายตีใกล้ เราต้องไปตีมันใกล้ๆไง แล้วเนี่ย เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวมันจะมีให้ดูว่า มันจะขึ้นมาว่าเราต้องหลบมันอะ ไม่งั้นเราก็จะตายเลยเหมือนกันเนี่ย แวลิ่ง แวลิ่ง เนี่ย ถ้าเราไม่หลบเนี่ย มันจะฆ่าเราได้ทันทีเลย damage ครั้งเนี้ย ทุกคนเห็นใช่ไหม คำว่า แวลิ่ง ตรงเมื่อกี้คำว่าระวังอะ มัน มันจะเหมือนมันจะพุ่งงับ พุ่งงับอะไรอยู่บริเวณตรงเนี้ย ตรง quest เนี่ย มันจะพุ่งงับ จะทำให้โดน damage ทีเดียวตายเลย การจะหลบได้ก็คือมายืนอยู่ตรงมุมตรงโครงกระดูกตรงนี้เท่านั้น แล้วเราก็ตีไป หนอนมาแล้วไม่ต้องสนใจ เราตีแต่ตัวบอสมันไปเลย เนี่ย แวลิ่ง เนี่ย แล้วมันก็จะงับ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวมันจะงับ เนี่ยเห็นไหม ไอ้งับเนี่ย ออร่าแดงๆเยอะๆนั่นแหละ ที่ว่า แต่ลูกน้องมันจะตีให้เรามึนนะ แต่ไม่ ไม่เป็นไรหรอก คือถ้าสายสายสายตีไกล มันสบายกว่าหน่อย ถ้าเกิดเป็นสายตีใกล้มันลำบาก พยายาม เราต้องพยายามตีบอสนะ เพราะว่า ลูกน้องมันจะเกิดมาเรื่อยๆ มันลงยากดันเนี้ย ต้องมี damage ถึงหน่อย เนี่ยเนี่ยแวริงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหลบ ถ้าเกิดผมหลบไม่ได้เนี่ย อ่ะ เนี่ย ผมอยู่ริมพอดีไง ไม่งั้นผมตายเลยนะเนี่ย ลูกน้องมัน มัน stun ค่อนข้างเยอะ ลูกน้องมันอะ หนอนมันอะ หงุดหงิดเนี่ย อ้า ฆ่าบอสไม่ทันไง ฆ่ามอนไม่ทันแล้วมันโดนหนอนตี ขยับไม่ได้เลยเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะฆ่าบอสได้อยู่แล้วเชียว ตีเร็วๆอีกนิดเดียว ตายสักทีดิวะ <laughs> โอ้ยลงลำบากจริงๆดันนี้ ถ้าเราไม่ใช่ตัวตีไกลนี่เราลำบากกว่านี้นะเนี่ย โห ก็จะตายเนี่ยลงลำบากมากเลยดันเนี้ย ถ้าไม่มี damage อะ ถ้าเราฆ่าไม่ทันลูกน้องมันเกิดมาเยอะๆอะ เราก็จะติด stun แบบผมเมื่อกี้ อันนี้คือเราจบแล้วนะ พอฆ่าบอสได้กล่องมันก็ตกมาตรงนี้ที่ผมตีไปเมื่อกี้ แล้วเวลาจะออกจากดันก็คุยกับกระดูกอีกทีหนึ่ง แค่นี้แหละ สวยมากเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย รอบ รอบ รอบนั้นลองลงทดสอบแล้ว ผมไม่ได้ลงยากแบบนี้ ไม่รู้เพราะอะไร โอเค จบแล้วนะครับ กับดัน ร้อยสิบ หนอนอะ ผมไม่ค่อยชอบลงเลย แม่งลงยาก อ่า ได้หินมาสองก้อนก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ถือว่าไม่เกลือ ได้ค่าใบดันคืนแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเทียบกับที่ลงไม่ผ่านอะ ไม่คุ้มเลย โอเคครับ สวัสดีครับ